สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาชวนทุกคน ไปดูวิดีโอของ channel อื่นถึง <laughs> วันนี้ผมก็ชวนทุกคนนะครับมาดู interview 2 interview ที่ผมคิดว่ามันโชว์ความแตกต่างของ Observer กับ Decider ได้ดีมาก ซึ่ง2 interview เนี้ยจะอยู่ใน channel ของคุณอุ๋งอิ๋งนะครับชื่อว่า channel Sleeping อุ๋งอิ๋ง ก็คือคุณอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาก็จะชอบทำวิดีโอหลายแบบหลายประเภทแล้วก็หนึ่งในวิดีโอที่เขาชอบทำก็คือเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ Enneagram หรือว่านพลักษณ์ทั้ง 9 นะครับผมก็ได้เข้าไปดูใน channel เขาแล้วผมก็ได้ไปดู interview 2 interview ของเขาซึ่ง2 interview เนี้ยผมเห็นว่ามันโชว์ความแตกต่างของคน 2 คนนี้ได้ดีมากในด้านของ Observer กับ Decider นะครับก็คือคนหนึ่งเนี่ยจะชอบพูดถึงเรื่องข้อมูลสิ่งของ อะไรที่ไม่ใช่คนอ่ะ การเตรียมตัวการค้นหาการของหายอะไรประมาณเนี้ยอะไร paranoid อ่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยจะพูดถึงเกี่ยวกับตัวตนตัวเขาแล้วก็คนอื่นแล้วก็จะมีความดราม่านิดหน่อย หมายถึงว่าคือมันไม่ใช่ดราม่าหรอกแต่หมายถึงว่ามันจะให้ vibe ที่ไม่ใช่ paranoid อ่ะแต่จะเป็น vibe ที่แบบมีความตัวฉันคนอื่นคนอื่นฉันเป็นอย่างนี้คนอื่นไม่ชอบอะไรอะไรประมาณเนี้ย มากกว่าคนที่เป็น observer ซึ่งถ้าใครไม่รู้เนี่ย observer เนี่ยก็จะเป็นพวก EP กับ IJ นะครับก็คือพวกที่มีฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันรับรู้อยู่ตัวแรก ฟังก์ชันรับรู้คืออะไรก็คือพวก NE SI SE แล้วก็ NI ส่วน deciders เนี่ยคือฟังก์ชันตัดสินอยู่ตัวแรกก็คือฟังก์ชัน T กับ F นั่นเอง TI TE FI FE นะครับวิดีโอแรกเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอของคุณ B นะครับแล้ววิดีโอที่2ก็จะเป็นวิดีโอของคุณเทมซึ่งผมก็จะไม่บอกแล้วกันว่าผมคิดว่าใครเป็นแบบไหนเพราะว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างจะชัดนะ แต่ว่าถ้าใครดูแล้วยังไม่ชัวร์ว่าผมคิดว่าใครเป็นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาถามแล้วกันแต่ผมคิดว่าวิดีโอมันค่อนข้างจะชัดมากว่าใครเป็น observer หรือใครเป็น decider ซึ่งพอรู้แล้วเนี่ยว่าใครเป็น observer ใครเป็น decider ก็ลองดูอีก step หนึ่งด้วยก็ได้นะว่าสมมติว่าคุณเห็นว่าคนนี้เป็น observer observer ต้องเป็น IJ หรือ EP IJ เนี่ยจะเป็นพวกที่ค่อนข้างชอบเตรียมตัวชอบ prepare ชอบวางแผนก่อน ส่วน EP เนี่ยเขาจะเป็นพวกค่อนข้างจะ relax หน่อยนึงเพราะว่าเขาจะไม่ชอบความกดดันจากการที่โดนวางแผนหรือการที่โดนควบคุมลองดูว่าถ้ารู้แล้วว่าใครเป็น observer เนี่ยลองดูว่าคนคนนั้นน่ะเป็น IJ หรือเป็น EP ส่วนทางด้าน Decider เนี่ยถ้ารู้แล้วว่าใครเป็น Decider ก็ลองดูว่าคนคนนั้นน่ะเป็น Decider ในแบบที่เป็น EJ คือมีความให้โฟกัสกับคนอื่นค่อนข้างเยอะสามารถจะควบคุมหรือ direct คนอื่นได้ง่ายนะครับหรือว่า เป็นพวกที่โฟกัสเกี่ยวกับตัวเอง เวลาอยากจะให้ใครทำอะไรเนี่ย ก็ต้องทำให้ตัวเองเด่นหรือดีขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนอื่นตาม โดยที่จะไม่ไปควบคุมเขาโดยตรงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพวก IP ก็ดูว่าคนใน 2 คนเนี้ย ถ้าเป็นคนคนหนึงเป็น Decider เนี่ย แล้วเขาเป็น Decider ในแบบไหน ในแบบ EJ หรือในแบบ IP นะครับ ปกติตัว Observer กับ Decider เนี่ย ผมจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คือเวลา type คนเนี่ย อย่างอื่นมันจะเห็นชัดมากกว่า อย่างตัว TE FE อะไรประมาณเนี้ย มันจะเห็นชัดมากกว่า แต่แค่ 2 วิดีโอเนี่ย Observer กับ Decider มันค่อนข้างจะชัด ผมก็เลยอยากจะเอามาโชว์กันให้ดูนะครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเรื่อง OPS นิดนึงนะครับ คือเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้แยกอีกทีหนึ่ง แต่ว่าบอกไว้คร่าวๆก่อนตรงนี้ว่า ผมเนี่ยจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะว่า 2 คนเนี้ยเขาทำ test MBTI แล้วเขาได้ type อะไร แล้วไอ้ type นั้นอ่ะมันตรงกับสิ่งที่ผมคิดว่าเขาเป็นหรือเปล่า อันนั้นคือสิ่งที่ผมจะไม่โฟกัส เพราะว่า OPS เนี่ยจะโฟกัสไปที่การที่จะทำให้คนที่ใช้ System OPS เนี่ยสามารถที่จะแยกกัน type คนคนเดียวกันนะ แล้วก็ได้ type เดียวกันได้ เพราะฉะนั้นผมจะโฟกัสว่าถ้าคนอื่นใน OPS มา type คน 2 คนเนี้ยเขาจะได้ type เดียวกันกับผมหรือเปล่า เขาจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า แล้วเวลาคุณไป type คนอื่นเนี่ย คุณก็ต้องลองคิดแล้วว่า เฮ้ย สมมุติว่าถ้าผมเนี่ยไป type คนที่คุณ type เนี่ย ผมเนี่ยจะได้ type เดียวกับที่คุณได้หรือเปล่า พอเราสามารถทำอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถจะคุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้น เวลาเราพูดถึงพฤติกรรมของมนุษย์ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะมีความเข้าใจที่ตรงกัน ถ้าไม่มีความเข้าใจที่ตรงกันเนี่ย มันไม่สามารถจะได้ type เดียวกันได้นะครับ <laughs> ถ้าแยกกัน type แต่ว่าเดี๋ยว detail เนี่ยผมจะไว้วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ลองไป type กันดู เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของ interview ทั้ง 2 ลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่างนะครับ ลองไปดูกัน โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ